สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเช้าวันพุธด้วยค่ะพี่น้องเช้านี่แม่ก็จะพามาสวนผักค่ะพี่น้องยังพันได้หดผักเลยค่ะ ตื่นสายน้องเนเน่ปวดท้องแห้งบ่ได้หลับบ่ได้นอน นางพึ่งจะมันได้นอนตอนช่วงตีสามตีสี่พี่น้อง ตื่นเช้าตื่นสายบ่พี่ตื่นสายแบบนี้ผักก็ยังพันได้หดอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะมาหดก่อนพี่น้องค่ะ แต่ว่าจะพาดูกันค่ะ ผักใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ผักแม่เห็นปะใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วนะพี่น้องนะเบิ่งดู สวยอยู่นะ สวยสำหรับแม่ นี่ถือว่าวานหางเลยเด้นี่หางสำหรับแม่เลยพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้ก็ยังถือว่าถี่ไปอยู่กระถางนี่ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เริ่มใหญ่เริ่ม เริ่มโตขึ้นเยอะแล้วค่ะ นี่ จะได้กินก้อนกับหนองคายอีดอก อีกสองเดือนกับหนองคาย ผักซีกับงามงามพี่น้องรอบนี้เห็นปะผักซีแม่ก็กำลังสวยเลยรอบเนี้ยเห็นไหมน้ำก็ยังบ่ทันได้หดอยู่ แต่ว่าเหมือน เหมือนเปียกๆนะคะเนี่ยป้าป้ามาลดให้เมื่อเช้าหรือเปล่านะ เหมือนดินเปียกๆแสดงว่าป้าป้าลดให้เมื่อเช้าแน่เลยนี่พี่น้องจ๋าสงสัยพ่อเน่ๆมาลดให้ละตอนเช้าพี่น้องก่อนไปเฮ็ดงานแน่ๆเลย เห็นยังบ่ทันได้ตื่นกันแน่ๆเลยนี่ข้าวแม่ยังทันได้กินพี่น้องจ๋ารอ รอตำถั่วก่อนโทรไปสั่งอัน โทรไปสั่งอันร้านเจ้าประจำค่ะพี่น้องจะออกไปซื้อก็ออกไปซื้อไม่ได้น้องเน่ๆปวดท้อง โอ้ยหยุดยาวอีกแล้วเป็นกระเพาะลำไส้อักเสบ ปวดท้อง เมื่อคืนนี่ปวดท้องหนักพาไปโรงพยาบาลพี่น้อง กระเพาะลำไส้อักเสบ รอบนี้นั่งบ่สบายยาวเลยอะเกือบครึ่งเดือนละมั้งเนี่ยสองอาทิตย์ละค่ะไม่ได้ไม่ได้ลูกสกปรกนะเชื้อโรคเชื้อโรคไม่เล่นนะอันนั้นยางนะลูกอ้าบอลไปเร็วบอลไปเก็บไปเออไม่เล่นดินนะ แต่เช้าไปโอ้ไปเร็วไปเร็วบอลไปเร็วไปเอาเร็ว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 สาวน้อยก็ได้พี่น้องมาขอแม่เล่นดินแม่บ่ให้เล่นดอก <laughs> เอื้อยยังบ่สบายอยู่ รอข้าวอยู่สั่งตำถั่ว แล้วก็ถามว่ามื้อนี้มีหยังแน่โอ้มื้อนี้กับข้าวบ่หลายแล้วว่าซั่นก็เลยเอาตำถั่วกับปลาทูกับข้าวเหนียวพี่น้องค่ะรอก่อนค่ะ หิว นี่ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งละมั้งนี่ <laughs> ตื่นแปดโมงครึ่งพี่น้องแปดโมงเกือบเก้าโมงพากันตื่น สาวน้อยก็ยังพันได้อาบน้ำอยู่ กินข้าวของก็อิ่มสาวน้อยก็เลยให้เอาย่อยอาหารย่อยในท้องย่อยก่อนนะจึงกิน รอก่อนนะคะพี่น้อง มาแล้วจ้ะ
เพียบเลย
มาแล้วค่ะ
ดูสิ มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่
ตำถั่วปลาทูข้าวเหนียวถุงหนึ่งข้าวเหนียวสองโอ้สั่งถุงหนึ่งเอามาให้สอง ทั้งหมดร้อยร้อยสิบบาทพี่น้อง โอ้ไม่ใช่ ทั้งหมดร้อยสามสิบบาท ขนมจีนของแม่ด้วยค่ะนี่ แกก็เนาะค่ะพี่น้องจ๋า หิวค่ะตำถั่วแกะเห็นเห็นเลย นี่ เท เลย
ตามทันแล้ว
เทไปเลยค่ะ
ลงไปข้างล่างกัน
อันนี้ขนมจีนขนมจีนของเราขนมจีนของแม่ ขนมจีนที่
เอาเลยนะ
ที่กินแกง แกงหมูเมื่อวานนั่นแหละค่ะพี่น้อง สามกระตอดหน่อยเหลืออยู่กระตอดหน่อยนึง พอดีเลยไปกินกับตำถั่วตอนแรกว่าจะตำน้องจีนกับขี้ข้านนี้แล้วเมื่อนี้ <laughs> เอาไว้กินกับตำถั่วดีกว่า
โอ้ปลาของฉัน มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผมขอโทษ
เสียงหนังในอำเภอละมนอของสาวๆจะดังแน่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า
พูดคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์
นี่ ปลาทูแม่ก็จะใส่รวมกันไปเลยตรงนี้ไปเลยค่ะ <laughs> ใส่จานเดียวกันไปเลยเนาะ
เด็กๆห้องน้ำไม่ใช่ที่ไว้เล่น โถสุขภัณฑ์เชื่อมต่อกับท่อน้ำทิ้งทั้งหมด และมีสิ่งสกปรกมากมายในนั้น
ใส่จานใส่จานเดียวกันไปเลยเนาะพี่น้อง
ดังนั้นอย่าเล่นน้ำในชักโครก และอย่าทิ้งสิ่งของลงไปในนั้น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะมักง่ายเหรอ
มันอาจทำให้ชักโครกอุดตันได้และเกิดปัญหาตามมา
<laughs> เขาเรียกขี้เกียจ ขี้เกียจไปเอาจานใหม่
ตอนเพื่อนอันตราย
อะไรคะ ดูตอนนี้จะว่าบิงไบให้พี่แน่นะ
หัวขโมยอยู่ตรงนั้นนะ
กินแล้วเด้อค่ะบัดนี้หิวข้าวจ้ามาเด้อค่ะพี่น้อง อืม กินปลาทูอ่ะ
ไม่นะ
ปลาทูตัวบักใหญ่หนึ่งมึงรู้ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆเลย
เจ้าหัวขโมย อย่าหนีนะ
ข้าวเช้าแม่
โอ้ ฮะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอนายอำเภอลาบราดอร์มีเด็กขโมยปลาจากร้านของผมช่วยผมด้วยนะ
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยแซ่บ
ฮะ
อลุยค่ะ เมื่อกี้ลืมติดไหม <laughs> ลืมติดไม้ค่ะก็เลยไปเอาไม้มาใส่ ก็เลยไปเอาไม้มาติดใส่ค่ะ
เราไปต้องได้ได้ เยี่ยมเลยฉัน
ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่เนาะ อืม
มาเลยเพื่อนมาสนุกกันเถอะ
อร่อยค่ะ
แต่ว่านะนายแก้
เสียงหนังสาวๆจะดังเลยเด้อพี่น้องค่ะ
แบบนี้เหรอ ว้าวฉันทำได้ดี
อืม แซ่บค่ะ
เหมือนเจ้าของร้านก็ทำเหมือนปวดท้องนะทำไม แน่นอนเพื่อหลอกเขาไม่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 เรามาเล่นเกมกันไง เราเพื่อนกันเราไม่โกหกหรอกมาเถอะเข้าไปข้างในกัน ว้าว
ไม่รู้ว่า แซ่บหรือหิวก็บ่รู้นะพี่น้อง
เบบี้ระวังมีคนเข้ามาแล้ว
ฉันจัดการเอง ง่ายจังหนูจะชอบติดตามไปเลย
อร่อย ใครอยู่มื้อนี้น้องเนเน่บ่ค่อยปวดท้องปานใดตื่นมา ปวดรอบเดียวมื้อเช้า หายซื่อๆอยู่รอบนึงมื้อนี้ ให้กินยาเข้าไปแล้วคือทรงไข้แน่พี่น้อง
จะตรงไหนเหรอ
คือทรงดีขึ้น ทรงบ่ซึมมื้อนี้
ไม่ผมไม่อยากไป ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยลิโตนลูกเมื่อคืน ปวดท้องไห้จักจะเฮ็ดจังใดเนาะ
เสียงอะไรเนี่ย
แสบกระเพาะมั้ง
เฮ้ยจะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่มีอะไร แต่ผมไม่อยากไป นั่นเกมใหม่ละเรา
เฮ้ยนั่นโดนขโมยลูกบอล เอาไปแล้ว
นี่ปูจืดน้ำอยู่ด้วยค่ะเนี่ย ปูจืด <laughs> อะไรคะ <laughs> ปลาทูมันมันพี่น้อง ตัวใหญ่เนื้อหลายมันดีค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ไปหมดนะ ไม่กินหมด
สั่งเอาสั่งเอาไปแม่มีเงินลูกก็ได้
นี่เนี่ยต้นไม้นั่นเหลือต้นไม้อ่ะต้นไม้ต้นไม้
ยังหนาวอยู่บ่เนาะพี่น้องทางนู่น ทางสมุทรปราการบ่หนาวเลยเด้อค่ะ
กินอะไรก็
ร้อนแล้วนะ
เที่ยงกันแล้วเริ่มเที่ยงกันแล้วเด็กเด็ก เด็กอยากกินมากเล อ๋อนี่ไง อืม
ปลาทูกับแซ่บปลาทูมัน
ซื้อนี่มาให้ไม่คิดเหรอ ซื้อไอติมอะไรไม่คิด
ไอติมเลย
เนื้อเยอะๆมันๆเลยอ่ะ
ตัวใหม่โยเกิร์ตเค้ก ที่มันเป็นโยเกิร์ต
อ๋อ เจ๊องุ่น
อืม อร่อย
อันนี้บาสซื้อมาใช่ไหมลูกอันนี้บาสเป็นคนหยิบมาน้องบิงไม่รู้ อันเนี้ยอันเนี้ยน้องบิงหยิบมา ใช่ใช่กินอันไหนก่อนเด็กๆแกะเลยแกะเลย ไหนแม่ลูกออกมาเนี่ย เป็นสี สีม้าลายเลยอะไบ ใช่ มันเป็นสีแบบลายๆอ่ะขาว
ขาปูค่ะ
ชมพูอ่ะ
อืม
มันๆเลย
ขาปูจืดปูจืดนะไม่ใช่ปูดอง ปูทะเลอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
สู่ปูน้าบ้านเฮาบ่ได้ดอกเนาะ
อืม
ปูน้าบ้านเฮาแซ่บกว่า
เด็กๆซื้อมาเองเลยนะเนี่ยรสนี้ ไม่กินนะ ก็แบงค์รู้นะไอ้สีขาวๆอ่ะมันคือมัชเมลโล่สีชมพูคือทัฟเฟิลป๊อป มันมีอะไรไส้ด้วยอ่ะมันมีไส้ด้วยอ่ะไง ไหนดูของเมื่อกี้กันดูของเมื่อกี้กัน
อืม
เหมือนมะม่วงเลยอ่ะแต่มันคือชีเค้กองุ่นใช่ไหม
ดูอันนี้จบก่อนนะคะแล้วก็เอาเหนียวโอเคไหม
ถึงว่าน้อง
อืมดูของพี่เนสจบก่อน
กิน
มันเหมือน โยเกิร์ตกินโยเกิร์ต
ไหนก็แบงกัดกิน อ๋อมีโยเกิร์ตอยู่ข้างในแล้วเคลือบเคลือบด้วยองุ่น
องุ่นแบบพุดดิ้ง
อืม อืมอร่อยดีเหมือนกันนะ เวลาเด็กๆกินไอติมเนี่ยเป็นเป็นช่วงเวลา
ดูให้จบก่อน
เป็นช่วงเวลาปวดฟันของเด็กๆกินไอติมอร่อย
โอ้โห
<laughs> เสียขาด
กินข้าวเป็นยังไง
อาเสียขาด
แต่ว่ากินไอติม
อ่ะตักเลยลูกตักเลย
ข้าวยังไง
หมดแล้ว
แต่กินข้าวอ่ะก็แบงค์
เอา
หิวเหรอ มีเยอะนะเดี๋ยวแม่ตักให้กินใช่ไหมเออ
ฝีมือแม่
อืมฝีมือแม่
เงียบมั้งเนี่ย
มันเป็นไส้สตรอเบอรี่ป่ะ
ดีขึ้นยัง
โอ้ยเช้ามารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหน่อยนึงอยู่ไม่ซึมเหมือนเมื่อวาน พาน้องร้องเพลงแต่เช้า
อ๋อไส้สตรอเบอรี่แหละ
ดีแล้ว